หน้าหมานะนี่ หน้าหมา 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 หน้าหมาอี กินแล้วหน้าหมา กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า ยายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พาพี่น้องมาขนฟืนจ้า มาขนฟืน กีฬาก็มาขนฟืนจ้า สวัสดีค่ะ พี่น้อง ขนฟืนหน้าหนาวจ้าพี่น้อง ขนไปพาเลทใหญ่ๆ แล้วจ้านี่ พ่อใหญ่ทอสันแล้วขนผู้เดียวนี่ เยอรมันก็ซื้อฟืนไว้หน้าหนาวทุกคน บางบ้านก็มี บางบ้านก็เพิ่นก็ใช้ไฟฟ้า ใช้น้ำมันจ้า อันนี้ใช้ทั้งน้ำมัน ใช้ทั้งฟืน ทั้งอันจ้า ขนฟืนหน้าหนาวทุกคน อากาศร้อนจ้ะทุกคน แห้งแล้งมากเลย แต่ว่ามื้อนี้เย็นๆ ฤดูแฮบมาจ้ะทุกคน แต่ว่าหมากไม้หมากไรก็บ่นั่น ขนฟืนจ้ะ หน้าหนาวมาแล้ว อันนี้หมากคาเวตเตอร์ทุกคน ยายหวีว่าคือหมากสีดาบ้านเฮานี่ เยอรมันมันแข็งๆ ทุกคนนี่ เยอรมันมันแข็งๆ แต่ว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดแยมทุกคน แยมมามาลาเดอจ้าพี่ เต็ม หน่อยยำยางจ้ะ หน้าบ้านทุกคน กีฬามานอนเฝ้า เพิ่นอยากเล่นบอล เอาขนฟืนเร็วๆ ชวนฟืนช่วยหวีเร็วๆ <laughs> Alles gut จ้า Alles gut จ้า มื้อนี้ก็บ่มีสาระหยังจ้าทุกคน มาขนไม้ขนฟืนนี่จ้าทุกคนนี่ เยอรมัน หนาวนะ หนาวมามันหนาวคัก หนาวได้ทุกคนดิ ไม้นี่ก็เขาเจ้ามีสัมปทานมาขายทุกคน เขาก็สั่งใน โทรสั่งเอาจ้า จ้า คนเป็นสั้นเป็นสั้นนะนี่จ้า
Scheiß Video.
เมฟเอเลดอยู่ไงทอสัน
Mach hin!
จ้า เลี้ยงไว้เนี่ยจ้าทุกคน Sag in Ordnung bitte. โอ้ย นอนฟิงแดดเลย เฮ้ นอนฟิงแดดเลย ขนไปมันเบิดจ้าทุกคน แล้วก็ไปให้พ่อใหญ่ทอสันเลี้ยงหั่นจ้ะ บางบ้านเพิ่นก็บ่ได้ใช้เด้อทุกคน ไม้ใส่ เพิ่นใช้ไฟ ใช้ไฟ ใช้น้ำมันจ้ะ เหลือบ่หลายทุกคนพาเลทหนึ่ง ปีนี้ซื้อหน่อยจ้ะปีที่แล้ว4พาเลท5พาเลท มันยังเหลืออยู่นะจ้ะคนใส่แล้วก็มาเทบึ้มจ้ะง่ายงวดนี้ เทบึ้มพ่อใหญ่ทอสันก็เลี้ยงเลยนั่งคอหมออยู่พ่อใหญ่ทอสันพุ่น เลี้ยงเลี้ยงจ้ะกิจกรรมฤดูร้อนทุกคน เดี๋ยวมันคักขี้กะมักเดี๋ยวมันคักขี้กะมัก อี เดี๋ยวมันคักขี้กะมัก หน้าหมาแล้วนี่หน้าหมา หน้าหมาหน้าหมา หน้าหมาอี กินอะไรหน้าหมา <laughs> ไฟอะ มามาแบกเชียนจะพีเด่นนะ กีฬามาขนฟืนด้วยเว้ยกีฬามาขนฟืน <laughs> อย่า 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 กินไหม ขนฟืนพี่น้องอ้าว เลเซอร์ เดี๋ยวคนให้มันแล้ว จ้า คนฟืนแล้วก็มาเก็บลูก พุนนี่จ้ะ ลูกพุนอันสีเหลืองนี่มันอันนั้นหมดแล้วทุกคนนี่เห็นปะ มันเฟาหมดแล้ว มันเสียหมดโลนแล้ว จ้ะพี่จะพามาเก็บอันนี้จ้ะ หมากดำมันทุกคนมันก็กำลังสุกจ้ะหมากดำเห็นบ่ นี่อยู่โคนต้นมันจ้ะ โคนต้นมันละพี่ ยาวขึ้นมาพี่น้อง กำลังสุกจ้ะ มันแก่แล้วนะเขาก็ไปวางไว้ในห้องครัว แล้วก็ กินได้จ้ะทุกคนนี่วีมักเอาไปปั่นใส่โอ้นี่สุกแล้วนะทุกคนนี่เห็นปะ นี่สุกแล้วนี่ มักกินหน่วยแก่หน่วยอ่อนๆมันทุกคนนี่ หน่วยอ่อนๆมันจะเปรี้ยวจักหน่อยทุกคนอันนี้สุกแล้วทุกคนปั่น ว่าน้ำตาลมันหลายนะทุกคนเนาะยายวีบอก <coughs> ยายวีบ่อันนี้บ่อันให้มันหวานปานใดลูกหน่วยทอของไข่ไก่พุ่นนะพี่น้องไข่ไก่เบอร์ M พุ่นนะ MS พุ่นนะพี่น้องเบิ่ง จ้ะ เอาประมาณนี้ ดีกว่ามันล้นถิ่มแม่ทุกคน เก็บไปกินจ้ะ พ่อใหญ่ทอสันแล้วบ่กินนะ จ้ะเจ้าของปลูกผู้ปลูกคนบ่กินจ้ะ เราก็มาเก็บไปกิน มันหน่วยใหญ่เนาะทุกคนเนาะมันหน่วยทอไข่ไก่เลยนะ จ้ะออกเป็นพวงเลย ปั่นมื้อละ 3-4 หน่วยปั่นเฮ็ดน้ำผักผลไม้นะทุกคน พี่เบิ่ง ดกทุกคน ดก หมากใหญ่ เต็มเลยจ้าทุกคน ฝั่งพุ้น บ้านพี่น้องพ่อใหญ่ทอสันเด้อพุ้นน่ะ งามมากเลยทุกคนนี่ ส่ำนี้เลย บ่เน่านะทุกคน เดี๋ยวๆ โยนแว่นก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิลายตาจ้ะ อันนี้มันเน่าแล้วทุกคน เห็นบ่ เน่าแล้วซุมนี้ ถิ่มไปหั่นก่อนพี่น้อง พี่น้องสิลายตาจ้ะ เดี๋ยวแยกมาอีกจักหน่อยเลยเนาะ เบิ่งลูกพีชทุกคน ลูกพีชกับหมากใหญ่นี่จ้ะนี่ ไอ้วีจะเก็บลูกพีชนี่นะ เดี๋ยวมันอยู่สูงเยอะ อันวางกล้องก่อนจังสิ เก็บเอาจ้าทุกคน เนี่ย ลูกพรุนก็มี ลูกพรุน ลูกพรุนนั่นแหละเอิ้น เยอรมันเรียก Pflaume ทุกคน มีประโยชน์เด้อทุกคนเนี่ย ผู้ใดวัยทองกินแล้วนอนหลับดีจ้ะเนี่ย ต้องเบิ่งผ่าเบิ่งดีๆ แต่ว่ามันบ่มีแมงนะทุกคน นอกจากหน่วยเน่าๆ เลย หน่วยเน่าแบบนี้เสีย เนี่ยมันเน่าถิ่มซื่อจ้ะนี่ เห็นปะ โอเคเนาะจ้าเนาะ ยายหวีก็จบคลิปไว้นำนี้ละจ้า ลูกเก็บลูกพลัม ลูกพรุน ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังจ้าพี่น้อง ขนฟืน เก็บลูกพรุนกันจ้าทุกคน